กับพี่รักจ๋าเดี๋ยวสาวดำพารวยกับน้องหนำเตยก็จะ อ่า จุดธูปเทียนก่อนนะคะ เพื่อไหว้ปู่กับย่านะคะขออนุญาตเด้อปู่กับย่า ดูประมาณ ย่าจ๋าลูกเอา หมาก ลูกเอาหมากเอาพลูมา อ่า ไหว้ย่าทั้งห้า ท่านนะคะ ไปถือไม้สิ ย่า มี ที่จะรักเอาอะไร น้องหนำเตยกับสาวดำก็จะ ไหว้ นะคะ ก็ สาวดำพารวยก็มาถึง ตำหนักของ ย่านะคะ ของย่า ย่าตะเคียนทองทั้งห้า พี่น้องนะคะ ก็ไม้ขีด ไม้ขีด เดี๋ยว เดี๋ยวสาวดำไปเอาไม้ขีดก่อนนะคะ เอาไม้ขีดก่อน ไม้ขีดที่รถ ได้แล้วค่ะนะคะเดี๋ยวสาวดำก็จะจุดธูปจุดเทียนก่อนนะคะ เออไม่ต้อง ต้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ตรงนะคะ เออค่ะขอโชคขอลาภ วันนี้พาน้องหนำเตยมาขอโชคขอลาภกับย่า ย่าตะเคียนทั้งห้าพี่น้องขอให้ได้โปรดเมตตาสงสารให้ลูกได้โชคได้ลาภไปเถินเดี๋ยวเดี๋ยวย่าพาว่านะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ภูมิมัสมิงทีสาภาเค ทีสาภาเคสันติภู มหา มะ ทิกาเตปิอัมเห อนุรักขันตุอโรคะเย นะจะสุเท นะจะ ภู มัสมิง ทีสาภาเคสันติภูมหา มหิ มหิทธิกาเตปิอัมเห อะรักอนุรักขันตุอโรคะเย นะจะสุเทนะจะ ภูมิมัสมิง ทีสาภาเคสันติภู มหา มหิทธิกาเตปิ อัมเห อนุรักขันตุอโรทะเยนะจะ นะจะสุเขนะจะ อธิษฐานนะลูก ขออนุญาตนะคะลูกพาหลานน้อยมาขอโชคขอลาภ ขอแม่ตะเคียนทองขอย่าตะเคียนทองทั้งห้าท่าน ขอให้ได้โปรดเมตตาสงสารขอให้โชคให้ลาภลูกด้วยเธอลูกจะไปฝากแฟนคลับ งวดเมื่อกี้นี่เกือบถูกนะย่าเนาะงวดนี้ไม่เอาเกือบถูกนะย่าเอาให้ถูกเลยนะคะ นะคะ นี่ปักให้ลูกปักจ้า ปักตรงนี้นะคะ ปักสองมือ สองสูง ไม่ไม่ไม่ โอ้เนี่ยมันติดเลยลูก ลูกมองนี้นะ นะ ทูบนะทูบหนึ่งสองนะ เวลาจะปักทำแบบนี้นะ นะ ว่า จ้ะ นี่ก็ แฟนคลับที่รักจ้าสาวดำพารวยก็จะให้น้องอ่า น้ำเตยนะคะอธิษฐานนะคะให้ก็เสียงเซียมซีนะคะ ให้น้องน้ำเตยก็เสียงเซียมซีนะคะ <laughs> ขอย่านะคะ อ่าทีนี้ก็จะให้น้องน้ำเตยลูกอ่ะ อธิษฐานว่าขอลูกขอโชคขอลาภบอกนะลูกพูดดังๆนะอ่ะป้าที่ ลูกขอโชคขอลาภด้วยจ้า
หนูขอหนูขอโชคขอลาภด้วยค่ะ
อ่าอ่ะ เสียงนะลูกนะ สั่นแรงๆลูก แล้วสั่นค่อยไปลูก สั่นแรงๆนะคะสั่นแรงกว่านั้นอีกลูก เอาใหม่ลูก ลุงต้องสั่นแรงกว่านั้นจ้าสั่นสั่นแรงๆกว่านั้นเนาะลูกสั่นค่อยๆก็ไม่หล่นนะลูก อ่ะยกใส่หัวอีกไหมยกใส่หัวสาธุอ่าอ้าวสั่นแรงๆลูกยื่นออกมาสั่นแรงๆเออ สั่นแรงๆลูก <laughs> แฟนคลับดูน้องหนามเตยจะขอโชคขอลาภให้เรานะคะแรงๆกว่านั้นอีกจ้า อ่าเดี๋ยวน้องหนามเตยมาจับอันนี้ให้คุณย่าสั่นมา
ค่ะ
มานี่มาจับโทรศัพท์นี่ลูกมาจับนี่นะ จับเดี๋ยวจะเอามือจับนะมือจับอย่างนี้ จับอย่างนี้จับตรงนี้ <laughs> เออโอเคเอาจับข้างนี้จับมันคุณยายโอเค เอาจับไว้อย่างนี้สิลูกถอยไปเอาจับไว้อย่างนี้นะ
ค่ะ
จับไว้อย่างนี้เออเอออย่างนี้นะเดี๋ยวคุณย่าจะไปสั่นนะ เออ
โอเคค่ะ
จับไว้ให้เออจับไว้งั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปที่อื่นนะ จับให้เห็นที่คุณย่าจะสั่นเนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
โอเค เห็น
อ่าแล้วดูว่าคุณย่าสั่นยังไงนะ
เห็น
ย่าให้ตัวไหนจะให้มานะคะ ได้มาแล้วนะคะแฟนคลับจ๋า เอา ได้มาแล้วนะคะ ได้เลขสองศูนย์ค่ะได้เลขสองศูนย์นะคะแฟนคลับจ๋า ไหนอะ
หนูไม่เห็นค่ะ
ได้เลขสองศูนย์นะคะ สาวดำสั่นในเลขสองศูนย์ค่ะ นะคะได้เลขสองศูนย์นะเดี๋ยวสาวดำจะสั่น อ่าอีกไม้หนึ่งนะคะเผื่อจะให้สามตัวจับไว้อย่างนี้จ้ะ จับไว้อย่างนี้ดูดูตรงนี้นะคะอ่าหนูดูตรงนั้นจ้ะ ดูอ่าสาวดำจะสั่นนะคะเวลาลูกสั่นหนูสั่นหนูต้องสั่นแรงๆแบบนี้นะลูกนะ
ค่ะ
อ่าสาธุถ้าจะให้ลูกสามตัวก็ขอให้ออกมาตัวเดียวเด้อขอให้หลุดอีกตัวเดียวนี่มาสั่นเห็นไหม ไม่ต้องสั่นไม่ต้องถ่ายเอาคุณย่านะถ่ายเอาเนี่ย ถ่ายเอานี่ ก็จะได้สองตัวก็หลุดมาตัวเดียวจ้า อ่า ได้หนึ่งเก้าจ้ะเห็นไหม เห็นไหมคะเห็นไม้ไหม
เห็นค่ะ
เห็นไม้ไหม
เห็นค่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
ได้หนึ่งเก้านะคะ หนึ่งเออหกหนึ่ง ดูในนี้จ้าดูในนี้นะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว ได้หกหนึ่งกับแฟนคลับจ้า ได้หกหนึ่งนะคะ
ไม่เห็นค่ะ
ได้หกหนึ่งนะคะเนี่ยได้หกหนึ่ง ได้หกหนึ่งนะคะอ่าทีนี้สาวดำจะให้น้องหนามเตยก็เป็นคนไปขอนะคะอ่ะอ่ะ อ่าตอนนี้ให้น้องหนามเตยขอโชคขอลาภนะคะ สั่นแรงๆกว่านั้นอีกลูก เออ
ออกไปเยอะจัง
อ่าเก็บใส่เอาใหม่
ค่ะ
เก็บใส่เอาใหม่นะเก็บเยอะๆเก็บทีละหลายๆอันที กำมาเยอะๆ อืมอาสั่นใหม่นะ อาตั้งอธิษฐานดีๆสั่นใหม่ลูกยื่นออกมา เออ ต้องสั่นแรงกว่านั้นจ้ะ อันนั้นแหละลูกลูกจะสั่นแรงกว่านั้น
เล็กจุตาลายหมดแล้วค่ะ
อันนั้น ก็อย่าไปจ้องสิลูก <laughs> อาสั่นมาเลยอาสั่นแรงๆอย่าไปจ้องดูไหมลูกอาสั่นมา โอเค <laughs> ให้มาสองอันได้เลขอะไรคะอ้าวได้เลขอะไร
โอ้สองอัน นี่ค่ะ
อ่าน้องหนามเตยน้องหนามเตยได้เลข ได้เลขอะไรทางนี้เดี๋ยวต้องมันต้องดูทางนี้ใช่ไหมได้เลขสองเจ็ดนะคะ ได้เลขสองเจ็ดอ่า
และอัน
อันนี้ได้ ได้เลข อะไรเนี่ย
นี้ค่ะ
อ่าดูทางนี้สิคะ
อันนี้
<laughs> ได้เลข อะไรอ่ะได้เลข
สี่หนึ่งมั้งค่ะ
ได้สี่สี่หนึ่งหรือศูนย์หนึ่งนะคะ
สี่หนึ่งค่ะนุช
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้สองเจ็ด อันนี้เป็นสี่หนึ่งใช่ไหมลูกมันดูทางนี้สิคะ เออดูทางนี้เถิบออกมาอีก นะ นะคะได้เลขไหนดูหนูบอกแฟนคลับที่เลขอะไร
เลขสี่หนึ่งค่ะ
เลขสี่ข้างบนเลขอะไรลูก
และ
ข้างบนเลขอะไร สองเจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เลขสองเจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งนะ <laughs> หล่นมาสองเมื่อกี้นี่สาวดำได้เลข สองศูนย์กับอะไรอ่ะ
อืมแล้วก็
หนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมเอ้ยเออหกหนึ่งหกหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแล้วทีนี้เราไป ไปทาแป้งนะคะอ่ะหนูเอาแป้งมาลูก อ่ะแกะแกะ แกะออกแล้วเดี๋ยวสาวดำจะให้น้องหนำเตยไป ทาแป้งไปลูบแป้งหรือขอกับย่านะคะ อ่ะ เอาถือเออ ค่ะ เป็นคลับที่รักจ๋าเข้ามาแล้วนะคะ อ่า ก็มาขอย่านะคะ ขอย่าทั้งห้าท่าน นะสาวดำจะให้น้องหนำเตยลูบ หาดูนะคะ ขอโทษจ้ะ ย่า นะคะ เอาตรงไหนลูกเอาตรงไหน อ่ะไหนตรงไหนชี้ชี้ลูกชี้ดีดี
อืม
จะเอาตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเธอไปก่อนนะ อ่ะลูกตัวรูปสองมืออ่ะ รูปเถิบเข้าไปอีกจ้ะ เถิบเข้าไปอีก อ่ะสองมือรูปเลยอ่ะถูแรงๆนะอ่ะ อ่ะ อ่ะรูปเลยจ้ะรูปเลยรูปเลยนะคะ รูปแรงๆเออนะคะจะได้หารูปจนกว่าจะได้เห็นตัวอ่ะรูปแรงๆจ้ะ รูปแรงๆนะคะจะได้รูปก่อนอย่าเพิ่งดู อย่าไปเขี่ยอย่างนั้นสิลูกรูปอ่ะ เออรูปแบบเนี้ยแบบเนี้ยเออ รูปสองมือรูปเลยอ่ะให้หนูดูเองลูก หนูเห็นเลขอะไรบ้าง
ไม่เห็นเลยอ่ะ มันเหมือนว่าเป็นจิตค่ะ
เห็นเจ็ดอะไรลูก
จิตใจ
เราอย่าไปเอานิ้วเขี่ยลงฮะ
เจ็ดสองห้า เจ็ดสองค่ะ
เห็นเจ็ดสองแล้วลูก
ค่ะ
อ๋อพูดดังๆหน่อยสิ เห็นเลขอะไรคะ
เจ็ดสองค่ะ
เห็นเลขเจ็ดสองไหนชี้สิเลขเจ็ดสองอยู่ตรงไหนลูกแฟนคลับก็จะได้ดูด้วย
ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ
ไหนเลขเจ็ดสองเอาแฟนคลับดูนะคะ
เห็นหรือเปล่าคะ
อืม
เห็นหรือเปล่า
หนูเห็นไหมคะหนูเห็นตัวไหนหนูชี้บอกแฟนคลับสิจ้าหนูชี้เลย ชี้เห็นตรงไหนลูกตรงนี้เหรอ
ตรง
เห็นเลขเจ็ดสองใช่ไหมคะ
แล้วก็ ค่ะ
อืมแฟนคลับก็ดูนะคะ แฟนคลับเห็นตัวไหนคะตอนนี้น้องหนำเตยก็พามา ขอโชคขอลาภ กับ ย่าตะเคียนทั้งห้าท่านนะคะ แฟนคลับเห็นตัวไหนน้องหนำเตยเห็น เห็นสองเจ็ดใช่ไหมเฮ้ยเจ็ดสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าหนูชี้ที่ตรงไหนแฟนคลับเขาจะได้ดูตามหนู
นี่ค่ะ
เออชี้ไว้ชี้ไว้ ไม่ต้องมาเงยหน้าดูไอ้ในนี้ลูกเพราะว่าลูกตัวเตี้ยลูกเงยหน้าดูไม่เห็น
นี่
น้องหนำเตยเห็นเจ็ดสองนะคะ
นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้
อ่า อ่าเห็นเจ็ดสองนะ อ่าเจอสาวดำสาวดำเห็นเป็นเลขอะไร อืม สาวดำ นี่สาวดำเห็นเป็นเลข นี่เป็นเลขอะไรเห็นเป็นเลขสามห้าเจ็ด นะสาวดำเห็นนี่ค่ะ นี่นี่นี่เลขสาม <laughs> นี่เลขห้า อันนี้เลขเจ็ดสาวดำเห็นเป็นห้า
เจ็ด
อ่ะสามห้าเจ็ดน้องน้ำเตยเห็นเป็นเจ็ดสองนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแฟนคลับจ๋าก็ดูกันนะคะแล้วแต่โชคลาภของแต่ละคนนะคะ ค่ะ แล้วสาวดำก็จะเดินไปอ่าน ชื่อของ ย่านะคะว่า ย่าชื่ออะไรบ้างนะคะ เอาเอานี่ไปใส่เอาถุงเก็บถุงไปด้วยลูก นะคะ เอาเอออันนั้นปล่อยไว้เลยลูกเออ มานี่ลูกมานี่ ใส่รองเท้าด้วยนะคะ ย่าจะลูกขออนุญาต ถ่าย ชื่อชื่อนะคะ อ่าย่าตะเคียนทองทั้งห้าพี่น้อง ท่านชื่อท่านย่า ท่านย่าสวยงามนะคะ ท่านย่าสวยงามนะคะ แล้วก็ย่า ย่า ที่สองนะคะชื่อ ท่านแม่สร้อย สร้อยทับทิมนะคะ ท่านแม่สร้อยทับทิมนะคะ นี่ก็ชื่อท่านแม่สร้อยมาลา นะคะแต่ตรงนี้อ่าชื่อท่านคือหล่นไปไม่สาวดำก็อ่านไม่ออกว่าท่านชื่ออะไรนะคะก็มีท่านสร้อย ท่านแม่สร้อยมาลา ท่านแม่สร้อย อ่ะท่านแม่สร้อยทิพย์ค่ะ <laughs> ขอโทษค่ะท่านแม่สร้อยทิพย์นะคะ เนี่ยนะคะ อ่าท่านแม่สร้อยทิพย์นะคะ แล้วก็ท่านแม่สวยงามนะคะ อีกสองท่านแม่หนึ่งท่านอ่าไอ้นั่นนะคะก็คืออ่า ป้ายชื่อท่านลบไปนะคะ ป้ายชื่อท่านลบไปนะคะ ก็เลย อ่ ไม่ไม่สาวดำเลยไม่มี อ่าน นี่คือเป็นบึงนะคะ นี่คือบึงบึง บึงบัวใหญ่นะคะที่ เอ่อที่ แม่ ย่าตะเคียนทองทั้งห้าพี่น้อง ที่ท่าน ได้ ไปเข้าฝัน คนขับรถแมคโครนะคะ บอกว่าอยากจะขึ้นจากน้ำหนองน้ำใหญ่นี้ท่านอยู่มานานหลายร้อยปีนะคะ ทีนี้ก็ได้ เอารถแมคโครมาขุดก็เจอท่านจริงๆทั้งห้าพี่น้องนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นบึงใหญ่นะคะ เป็นบึง เป็นบึงหนองน้ำใหญ่ที่ประจำอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่นะคะ นะคะ นี่ก็คือ อ่ะนะคะตอนที่ไปขุดนะคะ ตอนที่ไปขุดนะคะแต่ละแต่ละแต่ละต้นแต่ละต้นนะคะ ตอนที่ไปขุดแต่ละต้นแต่ละต้น ค่ะ สาวดำก็เคยดูข่าวนะคะตั้งแต่ตอนที่เป็นข่าวใหม่ๆนะคะเห็นคนมาเข้าทรงมาลำก็ยกให้ ให้ให้ให้สองเก้านะ ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ ต้นนะ เอาเอาเอาน้องน้ำเต้ยจ๋าเอาเอาแป้งมานี่สิลูก นี่สาวดำจะลง จ้า ถือไว้ถือไว้ลูก แต่ลูกสาวดำจะลอง ขอท่านตรงนี้ด้วยนะย่าจ๋าขอให้โชคให้ลาภลูกได้เถอะ โชคขอลาภไปเถอะย่าจ๋า ตรงนี้สาวดำ แป้งรูปขอย่านะคะ แฟนคลับเห็นตัวไหนคะ จะออกตัวไหนก็ขอให้ลูกเห็นเนี่ยนะย่า แฟนคลับเห็นเลขอะไรคะ สาวดำแฟนคลับเห็นเหมือนสาวดำไหมคะ สาวดำเห็นเป็นสามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ดเนี่ยค่ะแฟนคลับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะคะเนี่ย สามห้าเจ็ดนะคะ ตรงนี้เห็นเป็นสามห้าเจ็ดอู้เขาแล้วก็มีสามสี่ด้วยกันท่านผู้ชมเนี่ยชัดมากเลยค่ะเนี่ยสามสี่นะคะ ข้างบนสามสี่ข้างล่าง ข้างบนสามสี่ ข้างล่าง สามห้าเจ็ดนะคะติดกันกันเลยเนี่ยนะคะ เนี่ยสามห้าเจ็ด และเจ็ดห้าสามเนี่ยอันนี้เป็น อ่าเป็นสามสี่ชัดเจนเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆนะย่าจ๋า วันเมื่อกี้ให้สากสุย <laughs> วันนี้ไม่เอาสากสุยย่าขอให้ ปังๆเลยจ้า เอาลูก นี่ก็เป็น หญ้าตะเคียนนะคะ นี่ก็คือต้นไม้ใหญ่ นะคะต้นหญ้า นี่คงจะเป็นต้นที่เป็นพันๆปีเนาะแฟนคลับเนาะ คงจะเป็นพันๆปีแน่ๆเลยต้นเนาะ หญ้าท่านอยู่ท่านมาเป็นพันๆปี ท่านก็ได้ขึ้นมาอยู่บนบกแล้วก็ให้โชคให้ลาภ คนถูกกันเยอะนะคะเมื่อก่อนดังมากสาวดำอยู่ใต้ตอนนั้น นะคะไป ขอให้ลูก สมความมุ่งมั่นปรารถนานะย่าจ๋าลูกจะได้มา มาชุดไทยสวยๆ ถวายย่า นะคะ ทั้งห้า ท่านเลยจ้ะ น้องหนาเต น้องหนาเตจ๋าน้องจะนั่งยืนสิลูก ต้องหันหน้ามานี่นะหาคุณอานะ เธอไปอีกอ่ะ เธอไปอีกลูกถอยไปอีก อ่าให้น้องน่ะ โอเคนะคะ